สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ Cat สามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี ครับ สามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์ครับ แรงม้ายังไม่ได้เข้าไปดูใน Google นะฮะ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าแรงม้าเท่าไหร่นะฮะ มาจะฟังสเปคคร่าวๆครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์ฮะ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สอง บุ้งกี ศูนย์จุดแปด นะฮะ ไม่ใช่บุ้งกีมันนะครับ มันจะเล็กนะฮะ ดูความคล่องตัวครับ แล้วก็ประสบการณ์ของโชเฟอร์คนขับนะฮะ กับงานขุดลอก อ่างเก็บน้ำนะฮะ งานข้ามปีข้ามเดือนข้ามชาติเลยครับ งานขุดลอกตรงนี้นะ แล้วมี แมคโครชุดข้างในครับ เดี๋ยวจะ ไปรีวิวให้ดูครับ มีตัว Sumitomo เอส เอช สี่เก้าศูนย์ แอล เอช ดี อยู่ข้างในครับ ยักษ์ใหญ่ครับ เดี๋ยวรีวิวเจ้า ดี ทู ไปกันไปก่อนนะ ดี ทู จี ซี ครับ คล่องตัวนะฮะ คันที่สามของพี่เจแล้วครับ คันแรกก็เป็น ดี ทู จี ซี เหมือนกันครับ เครื่องยนต์สี่สูบ แล้วก็คืนบริษัทไปแล้วก็ เอาตัว ดี ทู หก สูบมาครับ ก็คืนบริษัทนี้ครับ แล้วคันที่สามครับคันนี้ ดี ทู จี ซี ครับ มีความคล่องตัวสูงครับ นี่ครับเครื่องยนต์สี่สูบนะฮะ สี่สูบสี่จังหวะเข้ามาเร็วนะฮะ โอ้โห ท่อแต่งท่อเลสมาด้วยนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ นี่คือ สามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ สามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี ครับ สี่สูบเข้ามาเร็วนะฮะ อารมณ์แรงมากครับ นี่ครับ อ่า ได้เห็นเครื่องยนต์กันไปแล้วนะฮะ ผมโม้มาแล้วครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ อาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าแรงครับ ดินทรายปนดินร่วนอย่างเงี้ยตักง่ายๆ สบายๆครับ อ่า เรายังอยู่บนหลังของเจ้า สามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี นะฮะ แรงกว่าเดิมฮะ แรงกว่าคันตัว สามสองศูนย์ ดี ครับ